สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่สี่ หลังจากหลิงเทียนจากไปเจ้าของร้านก็รีบออกจากร้านอาวุธและมุ่งหน้าไปยังตึกตระกูลเฉิน ข่าวที่ช่างทำอาวุธอาจมาถึงเมืองวายุโปรยคือสิ่งที่เขาต้องรายงานไปยังท่านประมุขทันทีเพื่อไม่ให้อีกสองตระกูลแย่งชิงตัวช่างทำอาวุธ เงินไม่พอ ท่านแม่ให้เหรียญเงินเพียงยี่สิบเหรียญและตอนนี้ข้าใช้ไปเกือบครึ่งหนึ่งในเวลาอันสั้นหลิงเทียนส่ายหัวและใช้ทางลัดกลับไปยังบ้านตระกูลหลี่ ขณะที่เดินผ่านจุดตัดของตลาดทั้งสามแห่งของเมืองวายุโปรยหลิงเทียนพบกลุ่มคนที่อยู่รอบๆและชี้ไปยังข้างถนนหลิงเทียนแหวกฝูงชนเข้าไปดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น เด็กผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดที่ไว้ทุกข์พร้อมกับผมยาวปกคลุมใบหน้าของเธอเธอนั่งคุกเข่าอยู่ข้างถนนเด็กผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนว่าจะมีอายุประมาณสิบห้าปีข้างหน้าเธอวางแผ่นกระดาษสีแดงสดใสเขียนว่าขายร่างกายเพื่อจ่ายค่าทำศพแม่หลิงเทียนไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะเจอฉากที่ได้ดูจากโทรทัศน์ในชีวิตก่อนหน้านี้ ในฐานะอดีตผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธด้วยสัญชาตญาณของเขาเขารู้สึกถึงพลังที่ไร้สภาพที่แพร่กระจายออกมาจากตัวของเด็กหญิงคนนี้ เจ้าเจ้า เจ้าเด็กน้อย เจ้าลองเงยหน้าขึ้นให้ข้ามองชัดๆถ้าเจ้าดูดีข้าจะซื้อเจ้าไปเป็นสาวใช้ของข้า เจ้าอ้วนซึ่งท่าทางเป็นคนร่ำรวยมองไปยังเด็กผู้หญิงที่กำลังคุกเข่าบนพื้น ใช่ถ้าเจ้าไม่เงยหน้าขึ้นย่อมไม่มีใครกล้าซื้อเจ้าแน่นอนผู้คนรอบข้างต่างส่งเสียง ข้าจะเงยหน้าของข้า เมื่อผู้มีพระคุณเต็มใจช่วยข้าฝังศพท่านแม่ของข้าเท่านั้นเด็กผู้หญิงคนนั้นพูดโดยไม่เงยหน้าขึ้นเสียงของเธอดูปกติแต่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย เสียงของเจ้าไม่เลวแต่เนื่องจากเจ้าไม่ต้องการที่จะเงยหน้าของเจ้า เจ้าอาจจะหน้าตาอัปลักษณ์ข้า เจ้าอ้วนถูกขัดจังหวะด้วยน้ำเสียงเย็นชาของหลิงเทียนเขาไม่สามารถทนต่อดูได้อีกต่อไปหลิงเทียนเดินไปตรงหน้าของเด็กผู้หญิงและกล่าวว่าข้าจะให้เงินเจ้าสิบเหรียญเงิน เจ้านำไปใช้ฝังศพท่านแม่ของเจ้าเถอะ ขอบคุณนายน้อย ร่างกายของเด็กผู้หญิงสั่นและนางค่อยๆเงยหน้าของเธอขึ้น นางยกมือที่บอบบางและนิ่มนวลปัดผมที่ปิดบังใบหน้าของนางออก นางมีผิวที่ขาวสะอาดและมีริ้วรอยเล็กน้อยใบหน้าที่สวยงามของนางปราศจากการแต่งแต้มใดๆภายใต้คิ้วที่โค้งกระชับมีดวงตาที่สวยงาม ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความเศร้าโศกจมูกของนางเรียบและงอขึ้นเล็กน้อย นางมีริมฝีปากสีแดงที่ชุ่มชื่นซึ่งชวนให้ผู้คนจุมพิต เช่นเดียวกับเจ้าอ้วนหลิงเทียนสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเด็กผู้หญิงคนนี้นางไม่เต็มใจที่จะเงยหน้าเพราะนางขี้เหร่แต่ใครจะได้รู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ช่างงดงามมาก ผิวพรรณที่ละเอียดอ่อนของนางทำให้นางดูสง่างามซึ่งสามารถจินตนาการได้ว่าเมื่อนางเติบใหญ่จะต้องเป็นหญิงที่งดงามล่มเมืองได้อย่างแน่นอน ในขณะนั้นผู้คนรอบข้างต่างกลืนน้ำลายสายตาของพวกเขาต่างเปิดเผยความต้องการของพวกเขา เขาเสนอให้เจ้าเพียงสิบเหรียญเงินข้าจะให้เจ้ายี่สิบเหรียญเงินเจ้าติดตามข้ามา เจ้าอ้วนรีบเสนอราคาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วขณะที่เขาจ้องมองไปที่ใบหน้าของเด็กผู้หญิงตัวน้อย ข้าเสนอสามสิบเหรียญเงิน มีผู้อื่นกล่าวต่อและเสนอราคามากขึ้น ข้าให้ห้าสิบ งั้นข้าให้หกสิบเลยหลิงเทียนเฝ้าดูจากด้านข้างเนื่องจากผู้ชมเริ่มแข่งขันกันเสนอราคาเช่นเดียวกับการประมูล ถ้าเด็กผู้หญิงคนนี้เลือกราคาที่สูงที่สุดเขาก็จะจากไปทันทีคนประเภทนั้นไม่คุ้มค่ากับความช่วยเหลือของเขา ราคาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่ฝูงชนที่เข้ามาเสนอราคามากขึ้นทำให้มีผู้ที่สนใจเดินเข้ามาดูเป็นจำนวนมาก ก่อนที่เด็กผู้หญิงคนนี้จะเงยหน้าขึ้นแทบไม่มีใครสนใจนางเลยมีเพียงเด็กหนุ่มใจดีเท่านั้นที่เต็มใจมอบเหรียญเงินสิบเหรียญเพื่อให้นางนำไปฝังท่านแม่ของนาง อย่างไรก็ตามเมื่อเด็กผู้หญิงเผยใบหน้าที่สวยงามของนางบรรดาบุรุษที่เดิมที่ไม่เต็มใจที่จะเสนอเงินใดๆแต่ตอนนี้กลับกำลังต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่งเพื่อนาง ข้าเสนอหนึ่งร้อยเหรียญเงินเจ้าอ้วนเสนอราคาอย่างรวดเร็วและต่อมาเขาตะโกนว่า ถ้ามีผู้ใดเสนอราคาสูงกว่าข้าข้าจะยอมแพ้ แต่ถ้าไม่มีผู้ใดเสนอราคาวันนี้สาวน้อยนางนี้จะเป็นของข้า เงินหนึ่งร้อยเหรียญเงินคนที่ประมูลต่างปิดปากของพวกเขาเหรียญเงินหนึ่งร้อยเหรียญอยู่เหนือความต้องการของพวกเขาพวกเขาคิดว่าหากต้องเสียเงินมากกว่าหนึ่งร้อยเหรียญเงินเพื่อแลกกับเด็กสาวนางนี้ย่อมไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป ขอบใจทุกๆท่านขอบใจมากใบหน้าของเจ้าอ้วนเต็มไปด้วยรอยยิ้มเขายกมือให้คนรอบข้างขณะที่เขาพอใจกับผลการแข่งขัน จากนี้ไปเจ้าต้องติดตามข้า เขามองไปที่เด็กผู้หญิงที่คุกเข่าทันใดนั้นมีเสียงเล็กๆดังขึ้นข้าเสนอ สองร้อยเหรียญเงิน ฝูงชนเปิดทางเดินทันทีจากนั้นมีชายหนุ่มสวมชุดผ้าไหมเดินตรงเข้ามาเขามีรูปร่างผอมเขาก้าวเดินอย่าเชื่องช้า ฟางเจี้ยนหลิงเทียนจดจำเด็กหนุ่มเซเพลคนนี้ได้ทันทีเขาเป็นบุตรชายของท่านประมุขของตระกูลฟางแห่งเมืองวายุโปรย แม้เขามีอายุเพียงสิบห้าปีแต่เขาได้นำความหายนะมาสู่เหล่าคุณหนูผู้สูงศักดิ์จำนวนมากมายชื่อเสียงของเขาอื้อฉาวไปทั่วเมืองวายุโปรยถ้าไม่ใช่เพราะสถานะและตัวตนของเขาเขาจะต้องถูกประหารชีวิตไปนานแล้ว คนต่ำทรามเช่นเจ้า มีความสามารถในการเสนอเงินสองร้อยเหรียญเจ้าอ้วนรู้สึกมึนงงขณะที่เขามองไปที่ฟางเจี้ยนด้วยสายตาที่รังเกียจ เขาไม่ได้สังเกตว่าเมื่อฟางเจี้ยนปรับตัวขึ้นคนรอบข้างส่วนใหญ่ก็แสดงออกถึงความกลัวบนใบหน้าของพวกเขา เจ้าไม่ได้มาจากเมืองวายุโปรยใช่หรือไม่ฟางเจี้ยนเหลือบไปที่เจ้าอ้วนและพูดอย่างเย็นชา ฮึดข้าเป็นพ่อค้าจากภายนอกข้าเดินทางมาแล้วทั่วทุกทวีปอย่าคิดว่าข้าไม่ได้สังเกตเห็นว่าเจ้าสวมชุดผ้าไหมแต่ใครจะรู้ว่าเจ้าขโมยมาจากที่ใดตั้งแต่ข้าได้เห็นรูปร่างที่อ่อนแอของเจ้า ข้าว่าเจ้าน่าจะเป็นขอทานซะมากกว่าจะเป็นคุณชายที่สูงศักดิ์ ข้าคาดว่าเจ้าจะมีเงินไม่ถึงห้าเหรียญเงินใช่หรือไม่ เจ้าอ้วนกล่าววาจาดูหมิ่นไปยังฟางเจี้ยนพร้อมกับพูดว่าข้ามองเจ้าออกถึงเพียงนี้แล้วเจ้ายังมิรีบไสหัวไปอีก ฮูหุ ตวนหลิงเทียนไม่สามารถระงับเสียงหัวเราะของเขาได้และใบหน้าของคนรอบข้างต่างแดงก่ำพวกเขาพยายามระงับเสียงหัวเราะของพวกเขาพวกเขากลัวฟางเจี้ยนและไม่กล้าหัวเราะออกมา เจ้าต้องตาย ฟางเจี้ยนโกรธเป็นฟืนเป็นไฟหลิงเทียนมองไปที่เจ้าอ้วนและสูดลมหายใจเข้าลึกๆในขณะที่เจ้าอ้วนยังอยู่ในความงุนงงฟางเจี้ยนตะโกนทันทีว่าเจ้าพวกเลี้ยงเสียข้าวสุก เจ้ายังยืนโง่งมอยู่ที่นี่เพื่ออะไรรีบออกมาเดี๋ยวนี้ทุบตีเจ้าอ้วนนี้ให้ตายเจ้าช่างบังอาจนักไม่รู้ว่าข้าคือใครข้าฟางเจี้ยนเมืองวายุโปรยนี้เป็นของข้า ขอรับ นายน้อย ชายหนุ่มที่มีอายุใกล้เคียงกับฟางเจี้ยนเดินออกมาและล้อมรอบเจ้าอ้วน ฟางเจี้ยนเขาคือฟางเจี้ยนอย่างนั้นหรือเจ้าอ้วนตกตะลึง แม้ว่าเขาจะเพิ่งมาถึงเมืองวายุโปรยได้ไม่กี่วันแต่เขาย่อมเคยได้ยินผู้คนในเมืองวายุโปรย กล่าวถึงบุคคลที่ไม่ควรไปตอแยด้วยและหนึ่งในนั้นคือนายน้อยฟางเจี้ยน ฟางเจี้ยนเป็นนักสู้หนุ่มที่น่าอับอายของเมืองวายุโปรยเขาล้วนอาศัยอำนาจของตระกูลเขาเพื่อข่มขู่บุรุษและบังคับหญิงสาวไม่มีผู้ใดกล้าที่จะยุ่งเกี่ยวกับเขา โอ้ โอ้ท่านคือนายน้อยฟาง ข้าน้อยผู้นี้ช่างตาบอดและไม่รู้จักท่าน นายน้อยฟางเจี้ยนโปรดอภัยในความผิดของข้าข้าขอยอมแพ้ให้กับนายน้อยฟาง ใบหน้าเจ้าอ้วนบิดเบี้ยวและเขาอาจไม่สามารถแสดงออกถึงความร่างเริงเหมือนก่อนได้เหงื่อเย็นไหลลงจากหน้าผากของเขาและแม้แต่เสียงของเขาก็เต็มไปด้วยเคารพยำเกรง ฟางเจี้ยนโกรธแค้นมากเขาตะโกนว่า ตอนนี้มันสายไปที่จะร้องขอความเมตตาลงมือทุบตีเขาให้กับข้าเดี๋ยวนี้ เมตตาด้วยนายน้อยฟางเมตตาข้าด้วย ชายหนุ่มทั้งสามคนลงมือทุบตีเจ้าอ้วนจนกระทั่งเขาพยายามวิ่งหนีไปรอบๆบริเวณและส่งเสียงร้องขอความเมตตา ฝูงชนถอยห่างออกไปสองสามก้าวพวกเขาต่างยืนมองจากระยะไกลพวกเขากลัวว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเนื่องจากความโชคร้ายของเจ้าอ้วนและนายน้อยฟางเจี้ยนจะมุ่งเป้ามาที่พวกเขาด้วย ฟางเจี้ยนทำราวกับว่าเขาไม่ได้ยินเสียงร้องของความเมตตา สาวน้อยผู้งดงามตอนนี้เจ้าตามนายน้อยผู้นี้ไปยังบ้านของข้าข้าจะมอบเงินให้เจ้าสองร้อยเหรียญเงินและจัดพิธีศพให้มารดาเจ้าอย่างดีจากนี้ไปถ้าเจ้าติดตามข้าข้าจะรักและดูแลเจ้าเป็นอย่างดี ฟางเจี้ยนมองไปที่เด็กสาวที่คุกเข่าอยู่บนพื้นใบหน้าของเขาปกคลุมไปด้วยความกระตือรือร้นและความปรารถนาต่อรูปโฉมของนางเขายื่นมือออกเพื่อต้องการจะสัมผัสนาง เด็กหญิงคนนั้นก็ลุกลี้ลุกลน นางพยายามที่จะลุกขึ้นยืนแต่ผลพวงของการคุกเข่าเป็นเวลานานทำให้เลือดไม่ไหลเวียนไปยังขาของนางและขาทั้งสองข้างของนางเริ่มสั่นเทา นายน้อยฟางนายน้อยท่านนี้ได้จ่ายเงินสิบเหรียญเพื่อซื้อตัวข้าแล้วข้าเป็นของเขาแล้วชั่วชีวิตนี้เด็กหญิงพยายามซ่อนตัวอยู่ข้างหลังหลิงเทียนและพูดด้วยเสียงที่สั่นๆสิบเหรียญเงินเจ้าได้ยินไหมว่าข้าเสนอเหรียญเงินถึงสองร้อยเหรียญเงินใบหน้าของฟางเจี้ยนจมดิ่งลงเขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังถูกโกง ข้าข้าไม่เคยขอให้ใครเสนอราคาผู้ที่เต็มใจจะช่วยเหลือข้าทำศพของท่านแม่ข้าเป็นคนแรกเขาจะยินยอมทำตามคนผู้นั้นเด็กสาวกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ไม่ยินยอม ไม่เลวไม่เลวนางมีความซื่อสัตย์เขาชอบมัน อย่างไรก็ตามแม้ว่านางจะต้องทำตามที่เขาสั่งเขาก็ไม่กล้าที่จะเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังพูดถึงเรื่องอะไร ฟางเจี้ยนมองไปทางหลิงเทียนดวงตาของเขาแวงไปด้วยความอำมหิตและการข่มขู่แม้ว่าหลิงเทียนจะรู้จักฟางเจี้ยนแต่ฟางเจี้ยนไม่รู้จักเขา นายน้อยท่านช่วยข้าด้วย เด็กผู้หญิงคว้าแขนของหลิงเทียนแน่นราวกับว่านางกำลังจับเสื้อชูชีพในขณะที่เรือกำลังจะล่ม นางได้ยินมานานเกี่ยวกับเรื่องอื้อฉาวของฟางเจี้ยนแห่งเมืองวายุโปรยและนางก็กลัวเขาจากส่วนลึกของจิตใจ นางยอมตายดีกว่าที่จะเป็นคนรับใช้ของฟางเจี้ยน ไม่ต้องห่วงหลิงเทียนตบเบาๆที่หลังมือของนางและปลอบโยนนางด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มของเขาเป็นเหมือนสายลมในฤดูใบไม้ผลิความรู้สึกวิตกกังวลของเด็กผู้หญิงตัวน้อยค่อยๆลดลง นายน้อยฟางข้าขอโทษ ร่างกายของเจ้าอ้วนเต็มไปด้วยเลือด ปล่อยมันไป แล้วมาทางนี้มีใครบางคนกำลังจะแย่งชิงผู้หญิงคนนี้ไปจากข้าฟางเจี้ยนเหลือบมองหลิงเทียนด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ย ใครบังอาจมาแย่งชิงผู้หญิงของนายน้อยฟาง ลูกน้องทั้งสามคนของฟางเจี้ยนจ้องไปที่หลิงเทียนด้วยสายตาข่มขู่ เข้ามา เสียงของหลิงเทียนนั้นเยือกเย็นราวกับว่าดังออกมาจากนรกทำให้ผู้คนที่ได้ยินต่างก็รู้สึกหวาดผวา ฟางเจี้ยนและลูกน้องทั้งสามคนของเขาต่างมึนงงแม้แต่ฝูงชนรอบข้างก็ตกตะลึงกับพูดของเขา ผู้ชายหนุ่มผู้นี้มาจากไหน เด็กน้อย เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร ฟางเจี้ยนถามด้วยรอยยิ้มอันเยือกเย็นเขาก็รู้สึกสงสัยว่าเด็กคนนี้จะรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร เจ้าไม่ใช่เด็กไร้ค่าแห่งตระกูลฟางเจ้าใช้อำนาจของตระกูลเพื่อข่มขู่ผู้ชายและบังคับผู้หญิง ข้าประหลาดใจจริงๆว่าตระกูลฟางไม่มีผู้ใดอีกแล้วหรือถึงได้มีแต่เจ้าหลิงเทียนหัวเราะอย่างเยือกเย็นขณะที่เขาสัมผัสมือของเด็กหญิงอย่างอ่อนโยนขณะที่เขาเดินออกจากฝูงชน ฆ่ามันใบหน้าของฟางเจี้ยนกลายเป็นสีแดงและเขาตะโกนด้วยความโกรธ ขอรับ นายน้อย ทั้งสามคนก็รีบพุ่งเข้าไปหาหลิงเทียน ยืนอยู่ที่นี่อย่าขยับไปเขาบอกเด็กหญิงอย่างอ่อนโยนหลิงเทียนไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความกลัวเมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับลูกน้องทั้งสามคนเขายืนประจันหน้ากับพวกเขาซึ่งซึ่ง หน้า เขาได้สังเกตเห็นก่อนหน้านี้แล้วว่าการบ่มเพาะที่แข็งแกร่งที่สุดของทั้งสามคนนั้นอยู่ในขั้นที่สองของขั้นตอนการบ่มเพาะ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เป็นภัยคุกคามแม้แต่น้อย ขาของหลิงเทียนขยับเล็กน้อยเขาหลบการโจมตีจากผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเขาขณะที่เขาพุ่งผ่านไปได้อย่างราบรื่น เขาหมุนร่างกายไปรอบๆอย่างคล่องแคล่วร่างกายส่วนบนของเขาเอียงไปข้างหลังขณะที่แขนของเขาก็โน้มไปข้างหลังกระดูกสันหลังของเขาสั่นร่างกายของเขาโน้มเหมือนคันธนูขนาดใหญ่ที่กำลังโน้มจนถึงขีดจำกัดและรอที่จะปลดปล่อยพลัง หมัดพสุธาหลิงเทียนเหวี่ยงกำปั้นออกมาเหมือนลูกศรที่พุ่งออกจากธนูและหมัดของเขาก็พุ่งออกไปพลังในร่างกายทั้งหมดของเขาถูกรวบรวมไปที่หมัดของเขาและมันระเบิดออกไปด้านหน้า ปัง เขาร้องอย่างทุกข์ทรมานและโหยหวนขณะที่ถูกโยนพาออกไปอย่างรุนแรงจากนั้นเขาล้มลงกับพื้น ฉากนี้เป็นฉากเดียวกับฉากในยามเช้าเมื่อหลี่ซินพ่ายแพ้ให้กับหลิงเทียน ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือหลิงเทียนออกมือให้กับหลี่ซินเขาลงมือทำลายแขนเพียงข้างเดียว อย่างไรก็ตามครั้งนี้เขาหักกระดูกสันหลังของฝ่ายตรงข้าม ลูกน้องของฟางเจี้ยนจะไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้อีกตลอดชีวิตของเขา ใบหน้าของอีกสองคนที่เหลือบิดเบี้ยวพวกเขายังคงรู้สึกงุนงงหลังจากเห็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขาถูกทำร้ายอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาสังเกตเห็นความโหดร้ายของหลิงเทียนพวกเขาก็ยังฝืนตัวเองเข้าไปต่อสู้กับเขา ปัง ปัง สำหรับหลิงเทียนแล้วการสอนบทเรียนให้กับผู้ที่อยู่ในขั้นตอนการบ่มเพาะระดับแรกจำนวนสองคนเป็นเรื่องง่ายเหมือนกับการเล่นเกม เขาขยับมือขึ้นเล็กน้อยเขายกมือขึ้นแล้วเหวี่ยงหมัดออกไปด้านบนหมัดของเขาโจมตีเข้าที่หัวของทั้งสองคนและทำให้พวกเขาหมดสติทันที หมัดผ่าปฐพีเป็นหมัดอีกรูปแบบหนึ่งในเพลงหมัดเบญจธาตุจากรูปแบบการต่อสู้ของทักษะเพลงมวย เหลือเพียงฟางเจี้ยนเท่านั้นที่ยืนอยู่แม้ว่าฟางเจี้ยนจะเป็นบุตรชายของท่านประมุขตระกูลฟางแต่การใช้ชีวิตที่เสเพลของเขาทำให้เขาอยู่ในระดับแรกของขั้นตอนการบ่มเพาะเท่านั้นพอและลังของเขายังด้อยกว่าลูกน้องทั้งสามคน เจ้าอย่าเข้ามาใกล้ข้าข้าคือนายน้อยของตระกูลฟาง ถ้าเจ้ากล้าแตะต้องข้าครอบครัวของเจ้าจะตาย เมื่อสังเกตเห็นหลิงเทียนยังคงเดินเข้ามาหาเขา ใบหน้าฟางเจี้ยนบิดเบี้ยวลงทันที สมควรแล้วที่เรียกเจ้าว่านายน้อยฟางแม้แต่ในสถานการณ์เช่นนี้เจ้าก็ยังกล้าที่จะข่มขู่ข้าหลิงเทียนหัวเราะอย่างเย็นชาเขาเดินไปด้านหน้าสองก้าวและเตะฟางเจี้ยนออกไป จากนั้นเขาหมุนตัวกลับไปดึงมือเด็กผู้หญิงให้เดินตามและเขาเดินหายไปสุดถนน ดูเหมือนว่าคราวนี้นายน้อยฟางพบกับคนที่โหดร้ายเขาเดินไปหาผ้าขนสัตว์แต่ต้องกลับบ้านไปตัดขนแกะ ข้าสงสัยว่าชายหนุ่มผู้นั้นคือใครดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในวัยเดียวกับฟางเจี้ยนและลูกน้องของเขาแต่ความแข็งแกร่งของเขาช่างน่าตกตะลึงยิ่งนัก เขากล้าที่จะเอาชนะนายน้อยของตระกูลฟาง เขาย่อมไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ ฝูงชนต่างแยกย้ายกันไปอย่างช้าๆการสนทนาของพวกเขาบ่งบอกถึงความสุขที่เกิดขึ้นจากความโชคร้ายของฟางเจี้ยน หลิงเทียนตามเด็กผู้หญิงกลับไปยังบ้านของนางและใช้เหรียญเงินสองสามเหรียญในการจ้างคนมาทำพิธีฝังศพของมารดานาง ใช้เงินจำนวนนี้เพื่อเริ่มต้นการค้าเล็กๆหลิงเทียนมอบเหรียญเงินที่เหลืออยู่ให้กับเด็กผู้หญิง นายน้อยท่านไม่ต้องการข้าร่างกายของเด็กผู้หญิงสั่นใบหน้าของนางซีด และมีร่องรอยแห่งความกังวลหลิงเทียนส่ายหัว เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่เจ้าเพียงแต่พยายามขายตัวเองเพื่อจ่ายค่าทำศพของแม่เพราะเจ้าไม่มีทางเลือกอื่นความช่วยเหลือของข้านั้นลำบากเพียงแค่ยกมือเจ้าไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตเพื่อชำระหนี้ให้ข้า ตั้งแต่เริ่มแรกเขาไม่เคยตั้งใจให้เด็กหญิงคนนี้เป็นคนรับใช้ของเขา ท่านเป็นคนดีให้ข้าทำตามที่ข้าต้องการเถิดได้โปรดท่านแม่ตายแล้วและข้าไม่เหลือใครในโลกนี้แล้วเด็กผู้หญิงยื่นมือของนางและคว้าแขนหลิงเทียนไว้ขณะที่นางกล่าว เขาสังเกตเห็นความหมายในดวงตาของนางหลิงเทียนใช้เวลาสักครู่เพื่อคิด ตกลง เจ้าสามารถตามข้ากลับไปที่บ้านเขาตัดสินใจ ขอบคุณนายน้อยสาวน้อยยิ้มอย่างอ่อนหวานหลิงเทียนออกออกจากบ้านมาคนเดียวแต่ตอนกลับเขามีเด็กผู้หญิงกลับไปพร้อมกับเขา ระหว่างทางกลับด้วยรูปโฉมที่งดงามของนางทำให้สมาชิกของตระกูลหลี่จำนวนมากหันไปมองนางและพวกเขาก็เริ่มคาดเดาถึงตัวตนของเด็กผู้หญิงและความสัมพันธ์ระหว่างนางกับหลิงเทียนหลิงเทียนพาเด็กสาวกลับมาที่บ้านของมารดาเขาหลี่รู่รู้สึกตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าบุตรชายของเธอพาเด็กสาวกลับมาด้วย ถึงแม้ว่าเสื้อผ้าที่เด็กสาวสวมใส่จะเรียบง่ายแต่ก็ไม่สามารถปกปิดความงามตามธรรมชาติได้หลี่รู่มีความรู้สึกที่ดีต่อเด็กสาวผู้นี้ นี่ท่านแม่ของข้าหลิงเทียนแนะนำหลี่รู่ให้เด็กสาวรู้จัก ข้าเคอเอ่ยยินดีที่ได้พบนายหญิง เด็กสาวดูเหมือนจะไม่สบายใจเมื่อได้พบกับหลี่รู่ใบหน้าที่งดงามของเธอและดูอมชมพูทำให้เธอดูน่ารัก เทียนอธิบายเรื่องนี้ให้แม่หลี่รู่เหลือบมองหลิงเทียนด้วยรอยยิ้มจาง ฮ่าฮ่า เธอไม่ได้คิดว่าบุตรชายของเธอจะกลับมาพร้อมกับเด็กสาวหลังจากออกไปนอกบ้านไม่นาน ท่านแม่มันเป็นแบบนี้หลิงเทียนเล่าให้มารดาฟังถึงเรื่องราวที่เขาได้พบกับเด็กสาวคนนี้เคอเอ๋อและเขาไม่ได้ปิดบังเรื่องราวใดๆในขณะที่เขาได้เล่าถึงการต่อสู้กับฟางเจี้ยน นั่นคือฟางเจี้ยนที่น่าอับอายแห่งเมืองวายุโปรยหรือไม่มันไม่สำคัญหรอกถ้าเจ้าเอาชนะเขาได้ถึงแม้ว่าตระกูลฟางจะมาที่นี่และพยายามที่จะก่อให้เกิดปัญหา แต่เราอยู่ในสถานะที่ถูกต้องหลี่รู่แสดงความรู้สึกไม่แยแสและพยักหน้า ในวินาทีต่อมาดวงตาที่อ่อนโยนของเธอเต็มไปด้วยความรักของมารดาค่อยๆมองไปยังเด็กสาว เคอเอ๋อเจ้าไม่เหลือใครแล้ว เจ้าสามารถอยู่กับเราได้เมื่อเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วสาวใช้ของบ้านข้า เธอกลับไปที่หมู่บ้านของเธอเมื่อวานนี้เพื่อแต่งงาน เจ้าสามารถอยู่ห้องของทอได้หลี่รู่มองไปที่เด็กสาว ขอบคุณ นายหญิง เคอเอ๋อรีบแสดงความขอบคุณต่อเธอในขณะที่หน้าตาของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้น มา ข้าจะพาเจ้าไปเปลี่ยนชุด หลี่รู่จูงมือเด็กสาวและเดินเข้าไปในห้องนอนของเธอทิ้งหลิงเทียนให้ยืนนิ่งอยู่ผู้เดียว เมื่อเด็กสาวเดินตามหลี่รู่ไปที่ห้องเธอเดินออกมาพร้อมกับสวมเสื้อผ้าที่สดใสชุดใหม่หลี่รู่ช่วยเธอแต่งหน้านิดหน่อย ขณะนี้ผมยาวสีดำของเธอถูกผูกไว้และใบหน้าที่สง่างามของเธอมีสีแดงอมชมพูสดใสที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ทำให้เธอดูเหมือนดอกบัวที่เพิ่งผลิบาน คิ้วของเธอมีรูปร่างคล้ายใบไม้วิลโลและตาเหมือนแอปริคอตทั้งหมดดูสมบูรณ์แบบสำหรับเธอ หน้าอกที่เต่งตึงของเธอก็เหมือนดอกไม้บานมันดูราวกับว่าจะสามารถระเบิดออกมาได้ทุกเวลา เธอมีเอวที่คอดเรียวที่สามารถสวมกอดได้ด้วยแขนเพียงข้างเดียวก้นกลมขาเรียวยาว ด้วยคุณสมบัติดังกล่าวของเธอทำให้เธอดูสวยและสง่างาม เป็นดังความหมายของชื่อเจ้าเจ้าเป็นเด็กสาวที่น่ารักหลิงเทียนยืนอยู่เคียงข้างหลี่รู่เขารู้สึกชื่นชมขณะที่มองไปที่เด็กสาว เคอเอ๋อเสื้อผ้าเหล่านี้เป็นของข้าเมื่อข้ายังเด็กต่อจากนี้ข้ายกให้เป็นของเจ้า เมื่อมองไปยังหลิงเทียนขณะที่เขากำลังยืนมองเคอเอ๋อหลี่รู่หยอกล้อว่าดูสิข้าช่วยเจ้าแต่งหน้าเพียงเล็กน้อยและบางคนก็จ้องมองด้วยความคิดที่อยากจะกินเจ้า คำพูดของมารดาทำให้หลิงเทียนอายและรีบถอนสายตาจากเด็กสาว สาวงามรูปร่างหน้าตาดีหลังจากแต่งแต้มเพียงเล็กน้อยก็ทำให้เขาหลงไหล ในฐานะทหารของกษัตริย์ในชีวิตก่อนหน้านี้เขาไม่เคยขาดผู้หญิงอยู่เคียงข้างเขาถึงแม้ผู้หญิงเหล่านั้นจะสวยแต่ก็ขาดความสง่างามในจุดนี้พวกเธอล้วนไม่สามารถเทียบได้กับเคอเอ๋อ นายหญิงข้าเป็นเพียงสาวใช้คนหนึ่ง มันไม่เหมาะสำหรับข้าที่จะสวมเสื้อผ้าแบบนี้ คำพูดของหลี่รู่ทำให้ใบหน้าของสาวน้อยกลายเป็นสีแดงจนดูราวกับว่าเลือดจะไหลออกเธอถูกครอบงำโดยความรู้สึกบางอย่าง หลี่รู่ยิ้มและกล่าวหยอกล้ออีกครั้งใครบอกเจ้าว่าเจ้าจะเป็นสาวใช้ แม้ว่าข้าอยากจะให้เจ้าเป็นสาวใช้ของข้าแต่ข้ากลัวใครว่าบางคนจะไม่ยอมหลิงเทียนก็พูดไม่ออกตั้งแต่เริ่มแรกเขายังไม่ได้กล่าวสักคำแต่เขายังคงตกเป็นเป้า หลังจากได้ยินคำพูดของหลี่รู่ใบหน้าของเด็กสาวกลายเป็นสีแดงมากขึ้น แม้ว่าหลี่รู่และหลิงเทียนไม่ได้คิดว่าเคอเอ๋อเป็นเด็กรับใช้แต่เคอเอ๋อที่ชาญฉลาดและมีเหตุมีผลก็ยังคงต้องรับผิดชอบในทุกเรื่อง เธอเป็นห่วงนายน้อยและนายหญิงผู้มีเมตตาที่ยินยอมให้เธอได้อาศัยอยู่ด้วยถ้าเธอไม่ได้ทำอะไรเพื่อตอบแทนพวกเขาเธอย่อมรู้สึกไม่สบายใจ เคอเอ๋อได้รับการยอมรับจากหลี่รู่และหลิงเทียนอย่างรวดเร็วเคอเอ๋อฉลาดและมีความคล่องแคล่งเธอสามารถเข้ากับครอบครัวของพวกเขาได้อย่างรวดเร็ว ตึกของตระกูลฟาง ในลานขนาดกลางชายหนุ่มวัยกลางคนเดินกระวนกระวายใจก่อนจะแวะเข้าไปที่ห้องนอนใกล้ๆทันใดนั้นประตูห้องนอนก็เปิดออกและชายชราก็ออกมาจากข้างในท่านซาน ลูกชายของข้าเป็นอย่างไรบ้าง ชายวัยกลางคนรีบถามชายชรา พ่อบ้านฟางคนที่ทำเช่นนี้ได้ช่างไร้ความปราณีนักกระดูกเขาหักเกือบทั้งร่างแม้แต่เม็ดยาทองคำระดับเก้าก็ยังไม่สามารถช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของเขาได้ ข้าไม่สามารถทำอะไรได้ข้าเสียใจด้วยชายชราถอนหายใจขณะที่สั่นศีรษะ อะไรนะชายวัยกลางคนทำหน้าบิดเบี้ยว แม้ว่ายาทองคำระดับเก้าที่ตระกูลฟางของพวกเขาจ่ายเงินซื้อมาเพื่อรักษายังไม่สามารถช่วยอะไรได้นั่นหมายความว่าบุตรชายของเขาจะต้องพิการและอยู่บนเตียงไปตลอดชีวิตของเขา ฟางเซียง ขณะที่ชายวัยกลางคนที่เต็มไปด้วยพลังเดินเข้ามา จากนั้นเขายื่นกล่องที่ประณีตให้กับพ่อบ้านฟางเซียง นี่เป็นยาเม็ดทองคำระดับแปด รีบนำไปให้ลูกชายของเจ้ากินซะ ท่านประมุขฟางเซียงจ้องมองอย่างไม่เต็มใจ เขาต้องการที่จะขอร้องให้ท่านประมุขเก็บยาเม็ดทองคำระดับแปดไว้เป็นเพราะเขารู้ดีว่าตระกูลฟางมียาเม็ดทองคำระดับแปดเพียงเม็ดเดียวเท่านั้นแต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เขารับยาในสถานะของพ่อบ้านตระกูลฟาง เมื่อท่านประมุขส่งยาเม็ดทองคำระดับแปดแก่เขาเขาไม่สามารถห้ามความดีใจได้ ฟางเซียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะฟางเจี้ยงสร้างปัญหาทำให้ลูกของเจ้าได้รับบาดเจ็บข้าต้องขอโทษสำหรับเหตุการณ์ในวันนี้สำหรับลูกชายที่ไร้ความสามารถของข้าข้าจะลงโทษเขาอย่างหนักท่านประมุขฟางยี่กล่าวด้วยความอับอาย และเสียใจ ท่านประมุข ฟางเซียงตื้นตันใจมากจนเขาคุกเข่าลงเศษของความไม่พอใจในหัวใจของเขาหายไปอย่างสมบูรณ์ ลุกขึ้นและรีบนำยาไปให้ลูกชายของเจ้าท่านประมุขฟางยี่กล่าว ฟางเซียงลุกขึ้นยืนและยกมือขึ้นเพื่อรับยาเม็ดทองคำระดับแปดจากประมุขฟางยี่ พ่อบ้านฟางข้าขอพูดตามตรง ถึงแม้จะให้เขาทานยาเม็ดทองคำระดับแปดหรือยาเม็ดทองคำระดับเจ็ดก็ไม่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บของลูกชายเจ้าได้ ชายชราที่ยืนอยู่ข้างๆพูดขึ้น เว้นเสียแต่ว่า เจ้ามียาสร้างกระดูกแต่ยาสร้างกระดูกไม่มีเหลือแล้ว มือที่ยื่นออกไปของฟางเซียงค้างแข็งและความหวังที่ยังวงเวียนอยู่ในใจก็แตกสลายอย่างไร้ความปราณีอีกครั้ง อย่างไรก็ตามให้เขากินมัน จากนั้นล้วนแล้วแต่โชคและวาสนาของเขาประมุขฟางยี่กล่าว ท่านประมุขไม่จำเป็นข้าเชื่อวาจาของท่านซานข้าไม่ต้องการเสียยาสมุนไพรอันล้ำค่านี้ให้กับลูกชายของข้าฟางเซียงส่ายหัว สิ่งที่ข้าต้องการทำมากที่สุดคือการค้นหาว่าผู้ใดเป็นคนลงมือทำร้ายลูกข้าข้าจะต้องแก้แค้น หายใจเข้าลึกๆดวงตาของฟางเซียงเต็มไปด้วยความเกลียดชัง พ่อบ้านฟาง เจ้าสามารถมั่นใจได้ว่าตระกูลฟางทั้งหมดจะทุ่มเทความพยายามค้นหาผู้ลงมือให้จงได้ท่านประมุขฟางยี่กล่าวอย่างหนักแน่น ขอบคุณท่านประมุข บ้านของตระกูลหลี่ ข่าวที่น่าตื่นตระหนกได้แพร่กระจายในหมู่สมาชิกตระกูลหลี่อย่างรวดเร็วในเดือนหน้าเด็กหนุ่มผู้มีพรสวรรค์หลี่เจียจะประลองกับหลิงเทียนบุตรชายของผู้อาวุโสที่เก้า เพื่อความเป็นธรรมในการประลองครั้งนี้ผู้อาวุโสที่เจ็ดได้เชิญให้ท่านประมุขและผู้อาวุโสสูงสุดเป็นพยานในการต่อสู้ข่าวนี้ทำให้เกิดความรู้สึกตื่นเต้นในตระกูลหลี่ ขณะที่หลี่ซินถูกหลิงเทียนหักแขนข้ารู้ว่าผู้อาวุโสที่เจ็ดและหลี่เจียจะไม่ยอมนิ่งเฉยแน่ใครจะรู้ว่าพวกเขาจะดำเนินการอย่างรวดเร็วเช่นนี้ เขาเขา อยู่ในระดับสี่ของของการบ่มเพาะร่างกายจะประลองกับระดับแรกของการบ่มเพาะร่างกายเขาต้องการแก้แค้นแทนน้องชายของเขาหลี่เจียยินยอมที่จะละทิ้งความภาคภูมิใจของตัวเอง